At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day.
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านกลางแม่น้ำกันนะครับ หลังจากที่เราได้ออกแบบไว้นานแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำโครงสร้างกัน แล้วก็ต่อเติมเอาไว้สำหรับอยู่อาศัยกลางน้ำนะครับ เราจะมาต่อเติมบ้านของเรา โอเค เดี๋ยวขอดูหน่อยว่า อ๋อ เราต้องการไขมัน นี่เอากินถั่ว น่าจะพอ เรากินอันนี้ด้วย อ่ะ เสริมกำลังนะครับ โอเค อันนี้ผมวางโครงไว้ประมาณหนึ่งนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราเอามาใส่ให้เสร็จก่อน อืม ไม่น่าสร้างรังผึ้งไว้ตรงนี้เลย เราเข้าใกล้ไม่ได้นะ เดี๋ยวจะไปหยิบหินหยิบอะไรตรงนี้ลำบากเลย อะไรเดี๋ยวเราค่อยเคลื่อนย้ายกันหรือไว้สร้างใหม่นะครับ ใส่ เอาซุงมาใส่ก่อน โอเค อ๋อ เสียงฟ้าร้องด้วย อ่า ฝนตกแล้ว เราเอาซุงวางไว้ก่อน แล้วขอดูไฟก่อนว่าจะมอดหรือยัง โอเคยัง เรามีถ่านไหม เท่าไม่ได้ มีถ่านไหม ถ่าน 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 ไม่งั้นเอาไม้ใส่ไปก่อนนะ เพื่อให้ไฟมันไม่มอดนะครับ ใส่ไปประมาณนี้ก่อน แล้วก็น้ำทำซุป ซุป ต้มน้ำแล้วก็ใส่กระดูก มาลองสุกก่อน เราอยู่ใกล้ไฟสุขภาพจิตเราขึ้นด้วยนะครับ โอเค นี่ ต้ม กระดูก ทำเป็นซุปกระดูกนะ อ่า ทำไว้ ทำไว้ ทำไว้สด ทำไว้สด โอเค แล้วตรงนี้กิ่งไม้ยาว โอ้ยฝนตกดีจังเลย โอ้ย โอ้ย ตกใจ ดีเรามีน้ำซุป โอ้ โดนกัด น้ำซุปก่อน กินน้ำซุป น้ำซุป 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 ซุปกระดูก น่าจะช่วยได้นะ กินซุปก่อน กินซุปก่อน โอเค ลดไข้ แล้วก็ แผล ตรงนี้ พันแผลได้ไหม พันแผลได้นะ อ่ะเดี๋ยวนะ นั่นมันกองไฟหรือเปล่านะ อ๋อ นี่มันกองไฟหรือเปล่า แผล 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 พันแผลไม่ได้ กิน กินอะไรได้กินไปก่อน ต้มน้ำ ต้มน้ำร้อนๆก่อนนะ ดื่มน้ำเปล่าก่อน จริงๆเราต้องนอนพักผ่อนนะ อืม ดื่มน้ำซุปก่อน มีกระดูก เดี๋ยวเราเอา กะลามาวางไว้อีก ไว้ต้ม นี่ซดน้ำซุปไปดีขึ้น ดีขึ้นอยู่ ดีขึ้นอยู่ แต่แผลนี่สิ ต้องหา ดอกลิลลี่นะครับ เอามาพัน เดี๋ยวเราตามหาดอกลิลลี่ก่อน อันนี้ทำผ้าพันแผลได้ เสียงใคร อ๋อ นู่น ผมยังไม่อยากยุ่งนะ เราต้องการรักษาแผลก่อน เรายังไม่ต้องการการปะทะตอนนี้ หาไม่ได้ตั้งแต่เราต้อง กลับไปนอนก่อนดีกว่า โอเคเราเดี๋ยวเราเริ่มวางโครงไว้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอา ฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะทำ จากเอ่อท่อนไผ่นะครับ ผมคิดว่าท่อนไผ่น่าจะหาง่ายกว่าจากฝั่งนี้นะ จะได้ไม่ต้องไปวิ่งหาพวกท่อนสูงจากทางโน้นนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเริ่ม วางโครงกันไว้แล้วก็จะเอาพวกท่อนไผ่มาเติมทาง ฝั่งนี้นะครับโอ้มีผี ผีเสื้อด้วยสวยงาม โอ้ฝนตอนนี้ฝนก็ตกแรงมากเลย นะครับเดี๋ยวเรา เอาซุงมาใส่ก่อน เดี๋ยวเริ่มวาง โครงไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว จะค่อยๆออกแบบไปด้วย เดี๋ยวเราไปพัก เติมพลังกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอารถ เข็นมาใส่ พวก ท่อนไม้ด้วยนะครับ รถเข็นเราจะอยู่ทางนู้น เราขึ้นมาเติมพลังบนบ้านก่อน เก็บผลไม้ด้วย เนื้อ โอเคเนื้อ กระเป๋า เต็ม กินกล้วย น้ำ น้ำน้ำน้ำ เกือบเต็ม ขาดไขมัน โอเคพร้อม โอเค นี่ก็พร้อม มีน้ำสะอาด เอารถเข็นมาด้วยนะ ชื้อ ขอดูหน่อย กิ่งไม้ยาว อืม ขอซุง ซุงก็เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเอามาเก็บก่อน อืม เดี๋ยวทำตรงนี้เลยแล้วกัน ไหนๆก็เอามาแล้ว อ่าใส่ตรงนี้ ปั๊บปั๊บ อ้าวยังใส่ไม่ครบ โอ้อย่ากระเด็น เอออย่าลงน้ำนะ ชึบ อ๋อลวงหายแน่เลย เสียดาย วางไว้ก่อน โอเคตรงนี้เสร็จ นี่ โอเคเชือก ส่งหมดพอดี เอาเหลือตรงนี้อีกสอง อืม เอามาลบก่อน เชือก ไปหาเชือกก่อนละกัน โอเค มาเราได้เสบียงประมาณหนึ่งแล้ว อ่าไม่ใช่เสบียงสิก็เรียกอะไรอะ อุปกรณ์เหรอวัสดุอุปกรณ์ โอเคเราเอามาใส่ก่อน ไปก็ไป โอเค เอามาเก็บก่อน ก็ ทางนี้เราจะทำ อืม อืม อันนี้มีไว้ทำไมนะ มันไม่ต่อกันเหรอ ถ้าเป็นอันนี้ล่ะ มันก็ต่อกัน อ๋อถ้าเป็นเหลี่ยม ถ้าเป็นเหลี่ยมจะไม่ต่อ ตามหาสัตว์ ได้ยินเสียงอ๋อหนู เดี๋ยวเรามา ตามหาสัตว์ พักมาตามหาสัตว์เพื่อจะเอากระดูกนะครับไปทำ มีดตอนนี้มีดเราพัง มีแต่เสียงหนู จะมีสัตว์ตัวอื่นไหมถั่ว มีอีกไหม มีร่วงมาอีกไหม กินก่อน ตามล่าสัตว์นะครับ ต้องการกระดูกอย่างมาก เดี๋ยวเราลองทำขวาน ขวานคมมีดนะครับ เดี๋ยวนะ ใช้อะไรบ้าง กิ่งไม้หรือเปล่า กิ่งไม้ แล้วก็มีดสองอันหรือเปล่า น่าจะใช่นะ แล้วก็เชือก ไม่ใช่เชือกด้วย หรือว่ามีดสามอัน เดี๋ยวผมจำไม่ได้ เดี๋ยวนะ ขอดู อาวุธอยู่ไหนล่ะ ขวานหิน กิ่งไม้กับหิน อืม กิ่งไม้หิน เนี่ย อ๋อ กิ่งไม้แล้วก็คมมีดหินสามอัน โอเค เดี๋ยว ทำ คมมีดอีกอันนึง แล้วก็นี้ แล้ว ก็ กิ่งไม้ โอเค ขวานคมมีด ไป ลุย เราได้ขวานแล้ว น่าจะใช้ตัดได้ดีนะฮะ เดี๋ยวเราไป ตัด กิ่งไม้กันต่อ อืม เดี๋ยวไปเอารถมาด้วยดีกว่า โอเค เราตอนนี้ก็ได้โครงประมาณนึงแล้วนะครับ สำหรับบ้านของเรา ใส่เชือกก่อน ตรงนี้ก็จะเสร็จ โอเค ตอนนี้เราได้โครงคร่าวๆแล้วนะครับ ไป เต็มรถแล้ว ไปใส่กันต่อ ไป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  ทำงานกันไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย มา จอด เอ้ย ล่วงน้ำไหม เอ้ย โอเค อันนี้ต้องการ ไผ่ครับ นี่แท่งไผ่ แท่งไผ่ เชือกหมด อืมไม่ได้จะเอา นี่ เชือกอีก ยัง เอ้าเป็นซุงไปซะงั้น ไม่เราไม่เอาซุงสิ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ สร้างบ้าน ได้เสร็จประมาณหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผม พาเดินดู ในส่วนที่ ทำเสร็จไปแล้วนะครับ โอเค เริ่มจาก หน้าบ้าน ตรงนี้เปิดเข้ามา ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับ สามารถ มองออกไปได้ตรงนี้ ตรงนี้จะทำเป็นห้องตรงกลางนะครับ ทางฝั่งขวา มีประตูที่สามารถแบบ เดินออกมาตรงนี้ได้ โอเค ปึ๊บ ปิดก่อน แล้วก็ ทางนี้นะครับ ข้างหลังมีประตูด้านขวา อ่า แล้วก็ ทางด้านซ้าย ก็จะมองเห็นทางฝั่งบ้าน ต้นไม้ของเรา โอเค ตรงนี้ อาจจะทำเป็นที่นั่งหรืออะไรเงี้ยได้นะครับ นี่ นี่ อ่า ปึ๊บ เปิดเข้ามา แล้วก็ตรงนี้เป็น หน้าต่างนะครับ ถ้ามาทางฝั่งนี้ จะมีบันไดนะครับ นี่ แล้วก็สามารถขึ้นมาชั้นสองได้ โอเค แล้วก็ ตรงนี้ก็ทำเป็นหลังคานะครับ นี่มอง วิวได้ นี่ นะครับ ขึ้นมาจากทางนี้ ก็ทำโครงไว้คร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก็ ทำเป็นหลังคากับพื้น ยังไม่ได้มีแบบ เฟอร์นิเจอร์หรือว่าเอาของเอาอะไรมาวาง ประมาณนี้ครับ อ๋อ แล้วก็ตรงนี้ ตรงทางเดินนะครับ ผมเอา ทำเป็นเสาแล้วก็มี ทำหลังคาตรงนี้เดินเข้ามาได้ เดี๋ยวพาเดินออก ชึบ นี่ตรงนี้ ชึบ ปิดก่อน นี่ ทางเดิน มาบ้านเรานะครับ ปิดประตู นะปลอดภัย แน่นหนานะครับ